เรื่องเล่าวันนี้ ขอนำเรื่อง ปาฏิหาริย์เหรียญหลวงพ่อทวด รุ่นเปิดโลก ขอขอบคุณ ข้อมูลจากท่านผู้ใช้นามปากกา พอ ฟังจบแล้ว กรุณากด Subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อรับฟังเรื่องราวใหม่ๆต่อไป ขอขอบพระคุณทุกท่าน ที่ติดตามรับฟังเรื่องเล่าวันนี้ครับ ลุงสิทธิ์ ได้เล่าเรื่องราวปาฏิหาริย์ เหรียญเปิดโลกเอาใจน้องๆเรื่องมีอยู่ว่า ลุงสิทธิ์ ได้มอบเหรียญหลวงพ่อทวดรุ่นเปิดโลก ให้น้องพยาบาลคนหนึ่ง ที่กรุณามาแวะรับลุงสิทธิ์ที่เมือง LA ไปส่งที่วัดเมตตา ในช่วงสุดสัปดาห์ ราว 2-3 เดือน ช่วงที่ลุงสิทธิ์ไปกราบหลวงปู่สุวัตสุวโจ ที่วัดเมตตา เมืองซานดิเอโก กระทั่งลุงสิทธิ์ กลับเมืองไทยมาสักปีสองปีเห็นจะได้ เธอส่งข่าวว่า เกิดเหตุปาฏิหาริย์ ที่ช่วยให้เธอรอดตายมาได้อย่างอัศจรรย์ กล่าวคือขณะที่เธอ กำลังขับรถอยู่บนซุปเปอร์ไฮเวย์ ได้เกิดอุบัติเหตุรถที่อยู่ข้างหน้าเธอ ชนกันทีเดียวหลายคัน จนเธอไม่เห็นช่องที่จะหลบได้ เพราะความที่ไม่รู้จะขับรถหลบไปทางใด จังหวะนั้น เธอจึงปล่อยพวงมาลัย แล้วระลึกถึงพระ หลับตาชั่วอึดใจหนึ่งด้วยความกลัว แต่พอเธอลืมตาขึ้นมา ปรากฏว่ารถของเธอ พ้นออกจากกลุ่มรถที่ชนกัน โดยที่เธอก็ไม่รู้เหมือนกันว่า รถเธอหลุดออกมาจากตรงนั้นได้อย่างไร มองอุบัติเหตุผ่านกระจกหลังก็ยังตกใจไม่หาย ภายหลังเหตุการณ์ เธอจึงเขียนจดหมายมาเล่าให้ลุงสิทธิ์ฟัง ว่าคงด้วยบารมีหลวงปู่สุวัต ครูบาอาจารย์ที่เธอใส่บาตรประจำและบารมีเหรียญหลวงพ่อทวด ที่เธอห้อยคออยู่เพียงองค์เดียวเป็นแน่ ที่มาของชื่อรุ่นเปิดโลก ได้มีลูกศิษย์หลวงปู่ ที่เป็นนักปฏิบัติบางคน ซึ่งไม่ได้มาร่วมงาน ได้กราบเรียนหลวงปู่ว่า เมื่อคืนไม่รู้ที่วัดสแกมีอะไร กำหนดจิตดู เห็นหลวงปู่ทวดลอยอยู่เต็มท้องฟ้าวัดสแก หลวงปู่ก็บอกกับผู้นั้น รวมทั้งลูกศิษย์คนอื่นๆณที่นั้นว่า เมื่อคืนข้าเสกให้แบบเปิดโลกเลยนะ นี่เอง น่าจะเป็นที่มาของการพูดปากต่อปาก กระทั่งกลายมาเป็นชื่อรุ่นว่า รุ่นเปิดสามโลก หรือเรียกสั้นๆว่า รุ่นเปิดโลก หลวงปู่ดู่ เคยพูดให้เพื่อนคุณพรสิทธิ์ฟังว่า เวลาที่ท่านตั้งจิตอธิษฐานพระ ที่ทางวัดจัดทำมาให้นั้น ท่านจะส่งกระแสจิตอัญเชิญพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ บรรจุเข้าในวัตถุมงคลทั้งใหม่และเก่าทั้งหมดของท่าน ไม่ว่าจะวัตถุมงคลนั้น จะอยู่ณที่ใดก็ตาม สนับสนุนโดยบริษัทเวชภัณฑ์ยากาโนป๊อกซอฟตี้จำกัด เจ้าของผลิตภัณฑ์คุณภาพตรามือรับเหรียญทอง พิพิธภัณฑ์บ้านบุญบวงสรวง ศูนย์รวมสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายหนึ่งเดียวในโลก และวังพญานาคใหญ่ที่สุดในกรุงเทพ โทรศัพท์ 085-199-1370